เอากราบสวัสดีครับผมเจอกันใหม่ครับครับผมมาดูรถไถฟอร์ดหกหนึ่งศูนย์ครับดิวคัน เย็นครับผมไถพันสามมันเนี่ยครับ เขาไม่ เขาปลูกเอาอ้อยออกเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะปลูกอ้อยใหม่นะครับผมท่านผู้ชม ห้องเบาดีนะครับผม โอ้ โอ้โห ไถข้างๆก็จะดีหน่อย แต่บางสามอันนี้มันแรงหน่อยนะ อืมแต่ว่าปัญหาทำไมต้องปันเอียงครับ โอ้โห รู้สึกมีรถปัญหาครับทำไมมันเอียงครับอ้าวเริ่มตรงแล้ว มีภูเขาลูกนี้มันมีชมวิวซะด้วยนะแถวนี้มันน่าสวยงามจริงๆ ไอสามสามครับผม อ่าใครคลิปนี้ก็ฝากไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เตือนด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปนี้วิดีโอเจองานใหม่ครับผม ขอบคุณครับ